สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมซื้อของมาฝากครับ
ตำปลาร้า เปรี้ยวปากฉันไปเอาจานมาก่อนนะ
ปลาร้า
โอ้ย เหมือนกันเลยคุณโชคเขาก็เป็นคนเกลียดปลาร้าเหมือนกัน เอางี้ วันนี้เรามากินปลาร้าร่วมสาบานกัน
จานใส่ปลาร้าร่วมสาบานมาแล้ว
โอ๊ย
ปลาทูไปนั่งตรงนี้แหละ มาเลยจ้ะมานั่งตรงนี้แล้ว
ฉันไม่กินหรอก
ไม่ได้ คุณโชคมาสิ
มาเลยมา ไม่ต้องอยากแยงขนาดนั้นก็ได้
คุณโชคนั่งตรงนี้เลยจ้ะ นั่งเลยจ้ะมาแล้ว
แกะยากหน่อยนะ
อ่ะไปเลย ตามตาม
พราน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 
โอ้ย คนละคำหลังจากนั้นจะอ้วกก็เชิญตามสบาย เริ่มจากปลาทูก่อนเลย
สุด
นี่ ดมยาก่อนเผื่ออ้วกนะปลาทู
อร่อยดี
ฮะ อร่อย
เวลากินจริงๆไม่เห็นเหม็นเหมือนเวลาได้กลิ่นเลย
สำเร็จแล้วเก่งมาก ตาคุณโชคแล้ว นี่จ้ะ สิคุณโชค
ถ้าผมกิน คุณพรต้องให้ผมโทรมาหาทุกวันนะครับ
ถ้าคุณกินสองคำ พรให้มาหาที่บ้านทุกวันเลย กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
จริงนะครับ
กินแล้ว
อย่าอ้วกนะกลืนเข้าไปจะได้ของ
กลืนกลืน
ต่อไปนี้เนี่ย ผมจะมาหาคุณพรทุกวันเลยครับ
โอ้โห แซ่บบอ
กินเร็ว
เฮ้ย มา กินกินกิน
โอ้ยเผ็ด
ชอบกินอีกไหมแหม
เอาพริกออกก่อนนะมันเผ็ด
เธอกินไปตั้งเยอะเธอนั่นแหละต้องเหลือให้ฉัน
อืม มันเผ็ดไปนิดนึงนะ
กันฉันก็ควรจะโกรธเธอ เธอก็ควรจะเกลียดฉัน ไม่รู้มันเป็น
ไหนบอกว่าจะพักผ่อนไงคะ
อ๋อ <laughs> ใครบอกว่าพ่อทำงานเล่าพ่อกำลังอ่านหนังสืออยู่ อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะแพท มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย หน้าตาไม่ค่อยมีความสุขเลย
แพทว่า แพทจะกลับไปอยู่ฝรั่งเศสสักพักนะคะ เราก็จะไปหาตลาดให้สินค้าเราด้วย
แล้วจะไปเมื่อไหร่
ไป หลังงานแต่งงานชมเสร็จค่ะ
ไปคนเดียว
ไปกับพี่ค่ะคุณพ่อ แต่ว่า พี่เขาเป็นแค่เพื่อนร่วมทางเฉยๆนะคะ